สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Succulent for Fun นะคะ วันนี้จะพาทุกๆคนนะคะมาชม succulent พันธุ์สายต่างๆนะคะ นี่ก็คือต้น string of fish hook เดี๋ยวชื่อวิทยาศาสตร์นะคะ เดี๋ยวเนยจะขึ้นตรงซับไตเติลไว้ให้นะคะ ต้นนี้ก็ string of banana นะคะ ต้นนี้เลี้ยงง่ายมากๆค่ะ นี่ก็เป็น string of heart เลี้ยงได้ประมาณ 4 เดือนนะคะ ต้นเขาก็ยาวเร็วอยู่เหมือนกันนะ String of Heart variegata ที่อเมริกาหรือว่าในพื้นที่ที่เนยอยู่นะคะ ต้นนี้ยังแพงอยู่นะ ตอนที่ซื้อมานะคะ ได้ประมาณ 5 ใบ ไม่ใช่ 5 ใบ ได้ใบมาประมาณ 5 คู่ แล้วก็ยังไม่มีสายเลยนะคะ ตอนนี้ก็เลี้ยงได้เกือบ 2 เดือนละ เริ่มจะมียอดแล้วค่ะ ต้นนี้ก็คือ string of dolphin นะคะ จะเห็นได้ว่าใบเขาหลุดร่วงไปเยอะมากนะคะ ก็เป็นเพราะว่าแขวนไว้นะคะ ตรงที่มีแสงแดดจัดๆในช่วงหน้าร้อนนะคะ ใบก็เลยหลุดร่วงไปนะคะ กระถางนี้ก็คือ string of pearl นะคะ string of pearl ก็เลี้ยงไม่ยากนะคะ ถ้าเรารู้ว่าเขาต้องการอะไรแล้วก็ไม่ต้องการอะไรนะคะ นี่เป็น string of pearl variegata string of pearl ใบด่าง เพิ่งได้มาไม่นานเหมือนกันนะคะ กระถางนี้นะคะเป็น string of raindrop นะคะ คือใบเขาจะรีเนาะ ไม่ได้กลมเท่ากับ string of pearl นกกำลังมากินน้ำค่ะ น้ำเหลืออยู่นิดเดียว วิธีนะคะดูแลเลี้ยง succulent สายพวกนี้นะคะ สิ่งแรกที่ควรทำก็คือการเปลี่ยนดินนะคะ เมื่อได้ succulent มาเราก็ควรจะเปลี่ยนดินให้เขานะคะ ควรจะเป็นดินที่ดินโปร่งนะคะ ระบายน้ำได้ดี เนยใช้ดิน 60% นะคะ ผสมกับหินภูเขาไฟอีก 40% กระถางนะคะ ควรจะเป็นกระถางที่มีรูระบายน้ำนะคะ แล้วก็เป็นกระถางที่ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ข้อที่3นะคะ การรดน้ำก็สำคัญนะคะ แล้วก็เจอคำถามนี้บ่อยมากนะคะ หลักๆแล้วนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะตอบได้นะคะว่าควรจะรดน้ำกี่วันครั้งหรือว่าสัปดาห์ละกี่ครั้ง รดน้ำเนี่ยก็คือรอจนกว่าดินจะแห้งนะคะ แล้วค่อยรด ก็คือรดจนชุ่มนะคะ แล้วก็เว้นระยะห่าง รอจนกว่าดินจะแห้งแล้วค่อยกลับมารดอีกทีนะคะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่สภาพอากาศก็ไม่เหมือนกันนะคะ บางที่ก็อาจจะร้อนแห้ง บางที่ก็อาจจะร้อนชื้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องรอจนกว่าดินจะแห้งสนิทแล้วค่อยกลับมารดน้ำใหม่อีกทีค่ะ 4 สำหรับนะคะ ใครที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ที่มีอากาศหนาวนะคะ ถ้าอากาศติดลบก็ควรจะเอาเขาเข้าบ้านนะคะ หรือไม่ก็เอาผ้าคลุมไว้ให้ก็ได้นะคะ ไม่งั้นเขาก็จะฟรีซนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะสำคัญมากๆสำหรับ succulent พันธุ์สายพวกนี้นะคะ ก็คือแสงนะคะ succulent พวกนี้เขาสามารถที่จะเลี้ยงข้างในบ้านได้ เพราะฉะนั้นเขาไม่จำเป็นจะต้องรับแสงโดยตรงนะคะ ถ้าจะรับแสงโดยตรงก็ต้องเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ หน้าหนาวอะรับแสงโดยตรงได้ ไม่เป็นไรเพราะว่าอากาศเย็นนะคะ รับได้ทั้งวันเลย แต่ถ้าหน้าร้อนนะคะ เขาจะไหม้ทันทีค่ะ ส่วนมากเลยถ้าเขาจะไหม้เขาก็จะไหม้ตรงโคนนะคะ ตรงโคนต้น สิ่งสำคัญเลยนะคะก็คือไม่ควรนะคะ นำ succulent พวกนี้นะคะ ไปแขวนไว้นะคะ ตรงที่ มีแสงแดดจัดๆนะคะ หรือแม้แต่ว่าแสงแดดที่ใช้สแลนบังแล้วนะคะ อย่างในพื้นที่ที่เนยอยู่เนี่ยคือร้อนมากๆใช่ไหมคะ เนยจะใช้สแลนบัง ต้น succulent สายพันธุ์อื่นนะคะ ประมาณ 40% สายพันธุ์อื่นอาจจะอยู่ได้นะคะ แต่สายพันธุ์นี้ ไม่รอดค่ะ เคยเลี้ยงมาแล้วไม่นะคะ เขาก็จะตอนแรกๆเขาก็จะเริ่มเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ ใบก็จะเหี่ยวนะคะ แล้วก็ร่วงนะคะ ถ้าไหม้ตรงโคนแล้วเขาก็ จะตายเนาะ เพราะว่าเขาก็ ไม่สามารถที่จะดูดซึมอาหาร มาเลี้ยงตรงสายได้นะคะ ในที่สุดก็ตาย เพราะฉะนั้นนะคะ หน้าร้อนนะคะ ให้เอาเขาเข้าร่มนะคะ หรือไม่ก็ ใครที่มีชายคาบ้าน หรือว่าใครที่ มีต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ แขวนไว้ใต้ร่มไม้เนี่ยดีที่สุดเลย วันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ